สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ Over Top Up จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม Ninokuni Cross World ครับในราคาแพ็กราคาโปรครับจะเป็นช่องสีแดงครับผมแต่ก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับดีกว่าที่เราจะไปเติมเองถูกปลอดภัยสะดวกครับติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับมีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผมเอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูว่าไอ้เจ้าตัว หัวใจส่องแสงนี่เราจะมีค่อนข้างเยอะนะครับช่วงที่มากลางๆเกมนะครับก็ทุกคนเนี่ยผมคิดว่าสต็อกเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นของผมมีอยู่ประมาณ700นะสิ่งที่ขาดจริงๆครับก็คือตรงนี้ครับออร่านะครับผมซึ่งตัวออร่าแต่ละธาตุเนี่ยเราก็จะขาดนะครับซึ่งส่วนนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะช่วยเพิ่ม CP ให้กับเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ ถ้าเราขยันและก็หาถูกวิธีนะครับมันก็จะช่วยอะไรหลายๆอย่างให้กับเรามากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น CP ที่เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Emergent ที่จะช่วยให้เราแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเราดูในส่วนของ Emergent นะครับเราก็จะได้ในส่วนของของเล่นนะครับที่เราจะเอามาผสมนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับผมได้มาจากโดยการที่ผมไม่ได้แบบไปซื้อกล่องโดยใช้เพชรนะครับโดยการไปหาจากผจญภัย Emergent นั่นเองครับแล้วก็ได้พวกนี้นะครับเศษ1ดาวนี่แหละมานะครับแล้วก็ผสมรวมกันเรื่อยๆนะครับพอเราเอา3ดาวพวกนี้นะครับที่เป็นเศษมันจะมีอยู่3ชนิดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเศษแก้วอย่างนี้นะเศษกิ่งไม้ที่เป็น1ดาวนะครับเราก็เอามารวมกันเรื่อยๆนะครับผสมรวมกันเรื่อยๆแล้วก็ได้3ดาวแล้วเราก็เอา3ดาวนะครับมาคราฟนะครับถ้าเราดวงดีเราก็จะติดแบบอนะครับแต่ถ้าเราดวงดีอีกแบบหนึ่งก็คือติดตัว Emergent ที่เราใช้งานนะครับแต่ถ้าไม่ติดตัวที่ Emergent ที่เราไม่ได้ใช้งานนี่ มันก็จะหัวร้อนนิดๆนะอย่างเช่นผมไม่ได้ใช้งานเจ้าตัวลิงอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็จะ ไปใส่กับตัวอื่นเนี่ยผลออฟมันก็ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราดวงดีจริงๆเราก็ติดตัวที่เราได้ใช้งานนะครับอย่างเช่นไม้ที่เราได้ใช้งานก็ถ้ามันติดตัวนี้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงอีกนะครับเวลาเราผสม3ดาวมันก็จะหัวร้อนนิดๆนะ <laughs> ถ้าไม่ติดตัวที่เราใช้งานนะครับแต่ถ้าไม่ติดตัวที่เราไม่ได้ใช้งานก็ไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้เผื่อเราได้ตัวที่เราใช้งานก็เอามาใช้ในอนาคตก็ได้นะครับทีนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัว Emergent ที่เราจะได้จริงๆจากการฟาร์มผจญภัยของเรานะครับก็จะเป็นตัวในการอัพเลเวลนั่นเองครับ ก็คือเอาไว้อัพเลเวลให้กับตัวละครของเรานะครับผมอย่างเช่นผมไปฟาร์มใน มานะครับผมก็จะได้เจ้าตัวนี่ครับผมอัพเลเวลนะครับยาขัดอัพเลเวลของ Emergent นั่นเองเราก็อัพทำให้ Emergent ของเรานะครับสามารถเลื่อนขั้นไปได้เรื่อยๆนะครับผมว่ามันได้จากไหนบ้างนะครับซึ่ง Emergent ผจญภัยนะครับยิ่งเราอัพเลเวลบ้านเรานะครับไป เยอะมากเท่าไหร่นะเราก็จะสามารถมีตั๋วนะครับตั๋วที่เราใช้ผจญภัยเนี่ยเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมนี่นะอย่างเช่นของผมนะครับเลเวล9เนี่ยผมก็จะได้6ตั๋วนะครับตรงนี้เนาะ6ตั๋วก็คือถ้าเรามี6ตั๋วเราเอาไปต่อสู้6ตั๋วเนี่ยเราก็จะได้ของที่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องของเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นยาขัด Emergent ไม่ว่าจะเป็นออร่านะครับที่เอาไปใช้อัพดวงดาวนั่นเองนะก็สิ่งที่เป็นผลประโยชน์สำหรับสายฟรีหรือสายงบน้อยของเรานะครับจำเป็นต้องฟาร์มจริงๆเนาะเพื่อที่จะเอา Emergent ของเราลงไปแข่งในลานประลองนั่นเองครับ ยาขัด Emergent ครับธาตุไฟนะครับ3ดาว3ตัวเลยนะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของกล่องของขวัญที่เกี่ยวกับของเล่นนั่นเองครับผมนี่แหละตัวสำคัญนะครับที่เราจะไปหาของเล่นใส่ให้กับ Emergent ของเราและออร่านะครับที่เราต้องได้แล้วก็เอาไปอัพในส่วนของดวงดาวนั่นเองครับซึ่งออร่าเนี่ยหายากมากๆนะครับหาได้จากตรงนี้แหละที่ได้เยอะที่สุดแล้วนะครับเราก็เก็บสะสมไว้นะครับยิ่งในแพทต่อไปนะครับก็จะมีธาตุแสงกับธาตุมืดเข้ามาด้วยนะครับ ขึ้นเท่านั้นนะครับเรามาดูเลเวล4แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาเลเวล4อย่างเช่นเลเวล4ธาตุมืดนะครับได้อะไรบ้างเนี่ยมันก็จะได้ยาขัด2นะครับ แล้วก็ได้กล่องของขวัญแล้วก็ไม่มีออร่าด้วยนะเราก็สังเกตตรงนี้นะครับตัวไหนที่ไม่มีออร่าบางทีเราอาจจะตัดสินใจว่าจะฟาร์มดีไม่ฟาร์มนะครับจะคุ้มหรือไม่คุ้มกับตั๋วของเรานะครับเราดูธาตุไม้นะครับปุ๊บ เดี๋ยว เราดูธาตุไม้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมธาตุไม้แล้วก็ได้ออร่านะครับมา5เลยนะแล้วก็กล่องของขวัญนะครับยาขัดอะไรแบบนี้มันก็จะคุ้มๆหน่อยนะครับและ1วันนะครับเราสามารถ reset ตั๋วได้1ครั้งนะครับครั้งต่อไปก็คือจะใช้เพชรนั่นเองครับ เพชรก็แนะนำว่าไม่ต้องใช้นะครับถ้าเราเป็นสายฟรีหรือสายงบน้อยนะน่าจะประมาณ6ชั่วโมงหรือเปล่านะครับ6ชั่วโมงนี่แหละ6ชั่วโมงก็มันจะ reset ให้เราเอง1ครั้งนะครับเราค่อยมาเคลียร์ดูก็ได้นะครับหรือบางครั้งเราก็จะไม่ต่อสู้หมดนะครับเราก็จะเหลือตั๋วแบบเผื่อไว้นะครับเพื่อที่จะรอรอบ reset ว่าไอ้เจ้าตัวEmergent Level 5เนี่ยมันจะมาอีกไหมนะครับเพราะว่าถ้าเราฟาร์ม Emergent Level 5เนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับมันของมันค่อนข้างที่จะได้เยอะนั่นเองครับผมโอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนหลายคนนะครับสำหรับสายฟรีแล้วก็สายงบน้อยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม